คุณลุงคุณป้าเคยได้ยินไหมคะว่ามีเด็กอายุแค่สี่ขวบคนหนึ่งพูดว่าแม่หนูนอนอยู่ใต้บ่อน้ำแล้วอีกยี่สิบปีต่อมาคำพูดนั้นกลับนำไปสู่การขุดค้นที่สั่นสะเทือนทั้งจังหวัดเชียงใหม่ ขอต้อนรับคุณลุงคุณป้าทุกท่านเข้าสู่สุขใจในบั้นปลาย คุณลุงคุณป้าคิดอย่างไรหากเด็กคนหนึ่งพูดถึงความทรงจำซ้ำและซ้ำเล่าเกี่ยวกับแม่ที่ถูกฆ่าตั้งแต่ยังอยู่ในท้องเป็นไปได้ไหมคะที่มนุษย์จะมีความทรงจำตั้งแต่ยังไม่พูดได้แล้วถ้าทั้งหมดนั้นเป็นเรื่องจริงใครคือฆาตกรกันแน่ เชิญคุณลุงคุณป้าร่วมติดตามเรื่องราวของวันนี้นะคะถ้าคุณลุงคุณป้ารู้สึกว่าเรื่องนี้มีอะไรบางอย่างให้คิดฝากกดถูกใจและกดติดตามช่องของเราเพื่อเป็นกำลังใจให้ทีมงานได้เล่าเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความรักและความหวังต่อไป ในชุมชนเล็กๆชานเมืองแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่มีบ้านหลังหนึ่งตั้งอยู่ใต้มะพร้าวเก่าวันหนึ่งในเช้าชื้นๆของเดือนกรกฎาคมป้าทิพย์กำลังเช็ดฝุ่นบนกรอบรูปเก่าที่แขวนอยู่บนผนังจู่ๆก็ชะงักเมื่อได้ยินเสียงพึมพำคุ้นหูจากมุมห้อง นั่นคือภูมินทร์เด็กชายวัยสี่ขวบที่สองสามีภรรยารับมาเลี้ยงจากสถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเมื่อปีก่อนเขากำลังนั่งเล่นอยู่บนพื้นมือถือรถของเล่นไม้ดวงตาจ้องออกไปนอกหน้าต่างอย่างนิ่งลึกปากค่อยๆขยับว่าแม่ผมอยู่ใต้บ่อน้ำ ป้าทิพย์หันขวับทันทีวางไม้เช็ดฝุ่นลงแล้วรีบเดินมาหาภูมินทร์เมื่อกี้หนูว่าอะไรนะลูกเด็กชายไม่ตอบสายตายังคงมองออกไปที่สวนหลังบ้านมีเพียงหญ้ารกรุงรังและดอกเบญจมาศป่าที่ปิดกลีบลงเพราะฝนเมื่อคืนแม่แท้ๆของผมใส่ชุดสีฟ้าตกลงไปในบ่อภูมินทร์พูดเบาๆแต่ชัดเจนในทุกคำในขณะนั้นลุงประเสริฐสามีของป้าทิพย์กำลังนั่งอ่านหนังสือพิมพ์อยู่ที่ระเบียงหัวเราะลั่นเด็กก็แบบนี้แหละชอบจินตนาการไปเรื่อยอย่าคิดมากเลยแต่ป้าทิพย์ไม่ขำสีหน้าของเธอเริ่มซีดมือจับไหล่เด็กเบาๆหนูหมายถึงบ่อไหนลูกอยู่ที่ไหน ภูมินเงยหน้ามามองเธอดวงตาดำสนิทลึกจนไม่น่าเชื่อว่าเป็นของเด็กสี่ขวบบ่อหลังบ้านนั่นแหละแม่แต่ตอนนี้มันโดนถมแล้ว หลังเช้าวันนั้นป้าทิพย์เริ่มสังเกตทุกสิ่งที่ภูมินพูดและทำโดยเฉพาะสายตาที่มักจะจ้องไปยังสวนหลังบ้านตรงนั้นเป็นเพียงผืนดินรกร้างยาวสิบกว่าเมตรมีหญ้าขึ้นถึงเข่าไม่มีใครเข้าไปตั้งแต่สองสามีย้ายมาอยู่เพื่อใช้ชีวิตบั้นปลายที่นั่นเคยมีบ่อน้ำเก่าตามที่เจ้าของบ้านคนก่อนเล่าว่ามันถูกถมไปนานกว่าสิบปีแล้วเพราะไม่สามารถใช้งานได้แต่สิ่งที่ทำให้ป้าทิพย์ไม่สามารถสงบใจได้เลยก็คือไม่มีใครเคยพูดถึงบ่อน้ำนั้นต่อหน้าภูมินเลย เย็นวันหนึ่งที่ฝนตกปรอยๆเธอเห็นภูมินนั่งอยู่คนเดียวตรงมุมห้องตรงหน้าคือกระดาษวาดรูปและสีเทียนเด็กชายกำลังระบายสีอย่างตั้งใจที่ส่วนของกระโปรงผู้หญิงใช้สีฟ้าเข้มเธอจึงนั่งลงข้างๆถามเบาๆภูมินวาดใครอยู่ลูก นี่แม่ผมครับเขาตอบโดยไม่หยุดมือแม่ใส่กระโปรงสีฟ้าก่อนจะตกลงไปในบ่อ หัวใจของป้าทิพย์เต้นแรงเธอหยิบภาพวาดขึ้นมาดูเส้นสายของเด็กวัยสี่ขวบยังไม่เรียบร้อยนักแต่โครงสร้างกลับชัดเจนจนแปลกใจผู้หญิงผมยาวกำลังตกลงไปในหลุมดำมือยื่นออกมาราวกับไขว่คว้าขอบหลุมมีเส้นคลื่นเหมือนน้ำและมีคราบสีน้ำตาลเข้มล้อมรอบ หนูเห็นภาพนี้จากไหนลูก เธอถามน้ำเสียงสั่นเล็กน้อย ในหัวหนูครับตอนหนูนอนหลับตอนหนูยืนอยู่หน้าต่างภูมินตอบแล้วเงยหน้าขึ้นมองเธอแม่เรียกหนูกลับบ้าน คืนนั้นป้าทิพย์นอนไม่หลับภาพของผมยาวกระโปรงสีฟ้าและหลุมดำในสวนหลังบ้านวงเวียนในหัวเธอไม่หยุดสิ่งที่เด็กไม่เคยได้ยินจากใครกลับเล่าขึ้นมาได้อย่างชัดเจนจนน่าขนลุกและเธอรู้ดีว่าเรื่องนี้ยังไม่จบ เช้าวันจันทร์วันหนึ่งหลังฝนตกต่อเนื่องหลายวันในที่สุดก็มีแดดป้าทิพย์ตัดสินใจเอาขนมกล้วยยอบไม่กี่ชิ้นไปเยี่ยมเพื่อนสนิทเก่าแก่ป้าดวนซึ่งอยู่บ้านถัดไปไม่ถึงสองร้อยเมตรทั้งสองรู้จักกันตั้งแต่สมัยเป็นครูประถมเกษียณปีเดียวกันใช้ชีวิตวัยเกษียณด้วยกันใต้ซุ้มดอกเฟื่องฟ้าและถ้วยชาร้อนดอเด็กวอแหวนนอนหนูป้าทิพย์พูดเบาๆขณะวางน้ำชาช่วงนี้ภูมินที่บ้านพี่แปลกมากเลย ยังไงเหรอ เขาบอกว่าแม่เขาตกลงไปในบ่อน้ำแล้วยังวาดรูปด้วยรูปผู้หญิงใส่กระโปรงสีฟ้าตกลงไปในหลุมเธอจำได้ไหมว่าหลังบ้านพี่เคยมีบ่อน้ำป้าดวนชะงักมือที่กำลังรินชาเริ่มสั่นบ่อน้ำที่ถูกถมไปสิบกว่าปีแล้วน่าเหรอ ใช่แต่พี่ไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้เขาฟังเลยนะ ป้าดวนเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดขึ้นเบาๆว่าพี่ยังเก็บเอกสารรับเลี้ยงเด็กไว้ไหม เก็บไว้อยู่แต่พี่ไม่เคยเจอคนที่มาส่งเด็กเลยมีแต่ชายคนหนึ่งชื่อโชคดีเป็นคนพามาเขาบอกว่าเป็นตัวกลางมาจัดการเอกสารแทนแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ไม่สามารถเลี้ยงลูกได้พอส่งเสร็จก็แค่เซ็นชื่อแล้วก็จากไปเลยไม่ได้ทิ้งที่อยู่ไว้และไม่เคยกลับมาอีกเลย ได้ยินดังนั้นป้าดวนขมวดคิ้วเอนตัวมาหาเพื่อนสนิทพี่ไม่รู้สึกว่าแปลกบ้างเหรอพี่ไม่เคยเจอแม่ของเด็กเลยแล้วก็ไม่มีเอกสารจากหน่วยงานรัฐเลยสักฉบับพี่เคยถามลุงประเสริฐให้ชัดๆบ้างไหม ป้าทิพย์พยักหน้าเบาๆแววตาเคร่งขรึมตอนนั้นเขาบอกว่าแค่ช่วยคนรู้จักแต่พี่เพิ่งสังเกตสูติบัตรก็มีแต่ชื่อเด็กไม่มีชื่อแม่ไม่ระบุสถานที่เกิดเลย หญิงชราทั้งสองสบตากันในช่วงเวลาสั้นๆนั้นไม่มีคำพูดใดหลุดออกมาแต่ทั้งคู่ต่างเข้าใจตรงกันว่ามีบางอย่างผิดปกติเกิดขึ้นจริงและถ้าพวกเธอไม่ย้อนกลับไปตามหาอดีตด้วยตัวเองก็คงไม่มีใครทำแทนได้ ถ้วยชาบนโต๊ะเย็นชืดแล้วแต่ในใจของป้าทิพย์ความกังวลกำลังเดือดขึ้นเรื่อยๆคืนนั้นฝนตกพรำไม่ขาดสายเสียงเม็ดฝนกระทบหลังคาสังกะสีดังเป็นจังหวะเหมือนลมหายใจของบางสิ่งบางอย่างที่รออยู่ใต้พื้นดินลึกในห้องนอนป้าทิพย์พลิกตัวไปมานอนไม่หลับส่วนลุงประเสริฐกรนเบาๆไปตั้งแต่หัวค่ำ ทันใดนั้นเสียงร้องดังออกมาจากห้องข้างๆแม่จ๋าอย่าปล่อยแม่ตกลงไป ป้าทิพย์สะดุ้งตื่นหัวใจเต้นแรงเธอเปิดประตูเข้าไปในห้องของภูมินเห็นเด็กชายดิ้นอยู่บนเตียงหน้าชุ่มเหงื่อพูดพล่ามในฝันว่าโคลนแม่หายใจไม่ออกแม่พูดไม่ได้อย่าผลักแม่ เธอรีบเข้าไปกอดลูกเขย่าเบาๆภูมินตื่นเถอะลูกแม่อยู่นี่แล้ว เด็กชายลืมตาโพลงมองไปรอบๆด้วยความตกใจสักพักถึงรู้ตัวว่าอยู่ในอ้อมกอดของป้าทิพย์เขาตัวสั่นพูดเสียงเบาแม่ตกลงไปในบ่อน้ำแม่ดิ้นในโคลนแต่ตะโกนไม่ได้หนูเห็นแล้วหนูเห็นหมด หนูฝันไปเหรอลูก เธอถามเบาๆ ภูมินส่ายหน้าหายใจแรงไม่ใช่ฝันครับหนูยืนอยู่ที่หน้าต่างหนูเห็นพ่อประเสริฐยืนอยู่ข้างบ่อแม่บอกว่าอย่าแต่พ่อก็ผลักแม่ตกลงไปหนูวิ่งออกไปแต่ไม่มีใครได้ยิน หัวใจของป้าทิพย์เหมือนโดนบีบรัดคำพูดของเด็กไม่เหมือนเรื่องเพ้อฝันของเด็กทั่วไปมันชัดเจนเกินไปจริงเกินไปและใกล้เคียงเกินไปกับสิ่งที่เธอไม่เคยกล้าคิดถึง ลูกแน่ใจเหรอ เธอถามอีกครั้ง ภูมินพยักหน้าคราวนี้แววตาเขาไม่หวาดกลัวอีกต่อไปแต่สงบนิ่งอย่างประหลาดหนูเห็นแล้วครับไม่ใช่แค่ครั้งเดียวแต่หลายครั้งทุกคืนหนูเห็นแม่ตกลงไปชุดสีฟ้าดวงตาเบิกกว้างแล้วพ่อก็ยืนอยู่ตรงนั้น ฝนข้างนอกยังคงตกไม่หยุดและในใจของป้าทิพย์พายุลูกหนึ่งกำลังก่อตัวขึ้นหนักหนาและเจ็บปวดกว่าทุกคืนพายุที่เธอเคยเผชิญ เช้าวันถัดมาป้าทิพย์ยกแก้วกาแฟร้อนออกมาที่ระเบียงตั้งใจจะชวนสามีคุยเรื่องเมื่อคืนแต่ลุงประเสริฐกลับพับหนังสือพิมพ์เสียงดังวางกระแทกลงบนโต๊ะเสียงเข้ม อย่าไปฟังเด็กพูดเพ้อเจ้อแล้วจินตนาการเกินจริงพี่เห็นช่วงนี้มองผมเหมือนมองคนร้ายเลยนะ ป้าทิพย์พยายามควบคุมน้ำเสียงฉันไม่ได้จินตนาการแต่ฉันเป็นห่วงภูมินพูดถึงเรื่องที่เด็กไม่มีทางคิดเองได้แล้วคนชื่อโชคดีนั่นฉันถามคุณหลายครั้งแล้วเขามีตัวตนจริงไหม ลุงประเสริฐลุกขึ้นทันทีเก้าอี้ครูดพื้นเสียงเสียดหูเรื่องเก่าก็คือเรื่องเก่าเธอไม่มีสิทธิ์ขุดมันขึ้นมาอีกฉันบอกแล้วอย่าพูดถึงบ่อน้ำนั่นอีก แต่มันไม่เคยเห็นบ่อไม่มีใครบอกมันมันรู้ได้ยังไง พอได้แล้วเขาตวาดใบหน้าแดงจัดถ้าเธอยังพูดเรื่องนี้อีกฉันจะเอาเด็กไปคืนสถานเลี้ยงเด็กกำพร้า คำพูดนั้นเหมือนฝ่ามือฟาดเข้าเต็มหน้าป้าทิพย์ถอยหลังหนึ่งก้าวมือสั่นบ้านที่เคยสงบสุขบัดนี้อึดอัดและอึมครึมเหมือนกำลังซ่อนความลับบางอย่างที่กำลังเผยตัวทีละน้อย ยังไม่จบแค่นั้นบ่ายวันนั้นขณะป้าทิพย์พาภูมินเดินผ่านตลาดเล็กๆปากซอยกลุ่มผู้หญิงที่ขายผลไม้อยู่กำลังนินทากันเบาๆพอเห็นสองแม่ลูกเดินผ่านคนหนึ่งก็เชิดคางกระซิบว่านั่นแหละไอ้เด็กบ่อน้ำผี ใช่ได้ข่าวว่าทุกคืนมันละเมอเรื่องคนตายแม่อะไรจะอยู่ใต้บ่อน้ำอีกคนเสริม หญิงอีกคนถอนหายใจเบาๆสงสารเด็กแค่สี่ขวบแต่เหมือนโดนผีสิงไม่แน่อาจมีเรื่องกับทั้งบ้านก็ได้ ป้าทิพย์รีบดึงแขนภูมินเดินให้เร็วขึ้นแต่แววตาเด็กกลับสงบนิ่งไม่มีความกลัวหรือปฏิกิริยาใดๆพอกลับถึงบ้านภูมินเงยหน้าขึ้นถามเบาๆแม่ครับพวกเขาไม่เชื่อผมใช่ไหม ป้าทิพย์บีบมือเล็กๆของลูกไว้แน่นความเย็นแทรกผ่านปลายนิ้วเข้าสู่หัวใจ ไม่เป็นไรลูกแม่เชื่อลูก แต่ในใจเธอความกลัวไม่ใช่เพราะคำพูดของคนแต่เพราะสิ่งที่ลูกชายพูดอาจเป็นความจริง เวลาผ่านไปยี่สิบปีภูมินกลายเป็นชายหนุ่มผู้สุขุมพูดน้อยและค่อนข้างเก็บตัวเขาทำงานเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลคลังหนังสือที่ห้องสมุดอำเภอแม่ริมใช้ชีวิตลำพังในห้องเช่าหลังอาคารเก่าวันๆอ่านเอกสารเก่าเหมือนเป็นกิจวัตรเพื่อคลายใจแต่ไม่มีใครรู้เลยว่าสิ่งที่ตามหลอกหลอนเขาตลอดวัยเด็กความฝันถึงแม่ที่ถูกผลักตกลงบ่อน้ำไม่เคยเลือนหาย บ่ายวันหนึ่งกลางฤดูหนาวแสงอาทิตย์เพิ่งลับขอบฟ้าภูมินกำลังจัดแฟ้มข่าวเก่าอยู่แล้วสายตาก็หยุดที่หนังสือพิมพ์ท้องถิ่นฉบับปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด มุมขวาในคอลัมน์ข่าวย่อยหญิงรายหนึ่งชื่อนางอายุประมาณสามสิบปีเป็นแม่บ้านถูกแจ้งว่าหายตัวไปหลังลาออกจากงานโดยไม่แจ้งเหตุผลในพื้นที่หนองควาย หัวใจเขาเต้นแรงชื่อนางนั้นคล้ายคลึงและคุ้นเคยอย่างประหลาดครั้งหนึ่งหลังตื่นจากฝันเมื่อไม่นานนี้เขาจำได้ว่าได้ยินเสียงผู้หญิงในฝันพูดว่านางไม่อยากตาย เขาเริ่มตรวจสอบข้อมูลการหายตัวในช่วงปีนั้นไล่ดูทีละบรรทัดทีละชื่อชื่อนางปรากฏขึ้นอีกสองครั้งในรายงานตำรวจแต่ไม่มีข้อสรุปการสอบสวนแฟ้มปิดด้วยเหตุผลว่าออกจากที่พักโดยสมัครใจ ยิ่งค้นลึกภูมินยิ่งรู้สึกเย็นวาบไปทั้งหลัง สี่วันต่อมาภูมินเดินทางไปยังสำนักงานที่ดินอำเภอที่ทำงานเก่าของลุงประเสริฐเขาขอพบเจ้าหน้าที่เก่าคนหนึ่งชื่อป้าพานีซึ่งเคยเป็นเลขานุการฝ่ายวางผังที่ดินป้าพานีเกษียณแล้วแต่ยังแวะเวียนมาช่วยงานอยู่บ้าง ป้ายังจำที่ดินแปลงที่ยี่สิบเจ็ดถนนสะดวกด้านหลังมีบ่อน้ำเก่าถูกกลบได้ไหมครับภูมินถาม ป้าพานีเงยหน้าจากกองเอกสารจ้องมองเขานิ่งบ่อน้ำบ้านลุงประเสริฐใช่ไหมบ่อน้ำนั้นถูกเทปูนกลบทับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ถามทำไมจ๊ะ ผมอยากขออนุญาตขุดพื้นที่นั้นครับ ว่าไงนะป้าพานีตกใจมีเอกสารอะไรไหมหรือเหตุผลอันสมควร ภูมินหยิบจากกระเป๋าออกมาทีละชิ้นสำเนาบทความหนังสือพิมพ์ภาพถ่ายแฟ้มคดีการหายตัวไปของคุณนางและเอกสารสิทธิการใช้ที่ดินที่ยังอยู่ในชื่อของลุงประเสริฐจากนั้นเขามองป้าแววตาไม่ใช่สายตาของบรรณารักษ์เงียบรึมอีกต่อไปแต่มันคือแววตาของคนที่แบกคำถามนี้มาตลอดยี่สิบปี ผมเชื่อว่าผู้หญิงคนนั้นคือแม่แท้ๆของผม และผมเชื่อว่าเธอยังอยู่ใต้ผืนดินนั้นที่ซึ่งบ่อน้ำถูกกลบทับอย่างเร่งรีบในคืนที่ไม่มีใครจำ ห้องทั้งห้องเงียบสนิท และในชั่วขณะนั้น แววตาของป้าพานีก็หม่นลง ไม่ใช่เพราะสงสัย แต่เพราะลึกๆในใจ เธอเองก็รู้สึกว่ามีบางสิ่งบางอย่างถูกฝังไว้ที่นั่นนานเกินไปแล้ว เช้าวันนั้น ขณะที่หมอกยังคลุมหลังคาและหญ้าใต้เท้ายังเปียกชื้น รถบรรทุกคันเล็กที่บรรทุกเครื่องขุดเจาะก็มาจอดที่หน้าบ้านเก่าของลุงประเสริฐ ตามมาด้วยรถกระบะสองคันของตำรวจอำเภอแม่ริม และรถเฉพาะกิจของทีมพิสูจน์หลักฐานจังหวัดเชียงใหม่ ทุกอย่างดำเนินไปในความเงียบที่อึดอัดราวกับทุกคนรู้ดีว่ากำลังจะเผชิญหน้ากับบางสิ่งที่ไม่ง่ายเลย ภูมินยืนเงียบอยู่ในลาน สายตาไม่ละจากผืนดินตรงมุมสวนที่เคยเป็นบ่อน้ำ ตอนนี้กลายเป็นพื้นที่ราบเรียบคลุมด้วยหญ้ารกร้าง เขาชี้นิ้ว ตรงนั้นครับ ตำรวจรีบกางเชือกกั้นพื้นที่ ทีมพิสูจน์เริ่มวัดระดับ ตรวจสอบพื้นดิน เมื่อชั้นดินชั้นแรกถูกเปิดขึ้น กลิ่นเหม็นเน่ารุนแรงลอยขึ้นทันทีแม้จะยังไม่เห็นอะไรชัดเจน จนกระทั่งเครื่องขุดไปถึงชั้นปูนซีเมนต์หยาบหนาประมาณ สิบห้า เซนติเมตร ซึ่งเทแบบลวกๆและไม่เป็นระเบียบ ทุกคนรู้ทันทีว่าพวกเขาเจอจุดที่ตามหาแล้ว หลังจากเจาะ สกัด ขุดอยู่นานเกือบหนึ่งชั่วโมง ช่องว่างสีดำสนิทก็เผยออกมา ไฟฉายส่องลงไป แสงเย็นสะท้อนกับคราบโคลนเปรอะเปื้อนและเศษผ้าสีฟ้าอ่อนที่ติดอยู่กับบางสิ่งบางอย่างในดินเหนียว เจ้าหน้าที่คนหนึ่งในทีมพิสูจน์หลักฐานกระซิบเบาๆ มีเศษกระดูกกับบางส่วนของกะโหลกมนุษย์ ภูมินไม่ร้องไห้ ไม่กรีดเสียง เขาเพียงแค่ยืนอยู่ตรงนั้น ดวงตาแดงก่ำ มือกำรั้วเหล็กแน่นราวกับพยายามยึดตัวเองไว้ไม่ให้ล้มลง ขณะนั้น ในหัวของเขาไม่ใช่ภาพของแม่ที่ถูกทอดทิ้งอีกต่อไป แต่เป็นความทรงจำเลือนรางของเด็กชายคนหนึ่ง ที่เคยยืนอยู่หลังหน้าต่าง ฟังเสียงลมหวีดหวิว และเสียงแม่เรียกเบาๆผ่านความฝัน ดี เอ็น เอ ถูกส่งตรวจด่วน สามวันต่อมา ผลตรวจชี้ชัด ตรงกับภูมินถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าแปดเปอร์เซ็นต์ ร่างใต้บ่อน้ำนั้นคือแม่แท้ๆของเขาคุณนาง คืนนั้น ตำรวจเข้าจับกุมลุงประเสริฐ เขาไม่ขัดขืน ตอนถูกใส่กุญแจมือ เขาเพียงแค่มองเด็กชายที่เขาเคยเลี้ยงดู ผู้ที่วันนี้กลายเป็นคนเปิดโปงความจริงที่ทำให้เขาพังทลาย ในห้องสอบสวน เขาก้มในมอรับ เธอท้อง ฉันกลัวเรื่องมันจะโป๊แตก ตอนเธอขู่ว่าจะเปิดเผยทุกอย่าง ฉันควบคุมตัวเองไม่ได้ ฉันแค่ผลักเบาๆเอง แต่เธอลื่นตกลงไป หลังจากนั้นฉันคิดว่าถ้าไม่มีใครรู้ เขาหยุดพูด ไม่กล่าวอะไรอีก ห้องทั้งห้องเงียบงัน ข้างนอก เมฆสีเทาคลืบคลานทั่วฟ้า ความจริงที่ถูกฝังลึกมานานกว่า ยี่สิบ ปี บัดนี้ได้ถูกขุดขึ้นมาพร้อมกลิ่นโคลนเน่าและลมหายใจเย็นเยียบที่พัดผ่านกลางใจผู้คน และภูมินก็รู้ว่าการเดินทางตามหาแม่ของเขาในที่สุดก็ได้สัมผัสถึงปลายสุดของความเจ็บปวด ไม่กี่เดือนหลังคดีปิดลง ชื่อของภูมินไม่ใช่คนแปลกหน้าอีกต่อไปในแม่ริมและเชียงใหม่ แต่เขาไม่เลือกใช้ชีวิตท่ามกลางแสงแฟลชหรือความสงสาร เขาเลือกก่อตั้งแคมเปญเล็กๆชื่อว่า ใต้บ่อ ไม่มีความเงียบอีกต่อไป องค์กรไม่แสวงผลกำไร ที่คอยช่วยเหลือเด็กที่เคยถูกทอดทิ้ง เด็กที่เคยเติบโตมาโดยไม่มีที่มาแน่ชัด เด็กที่แบกความทรงจำที่ไม่มีใครเชื่อ และเด็กที่เคยถูกบังคับให้โตมาท่ามกลางเสียงซุบซิบนินทา เขาเดินทางไปยังอำเภอต่างๆร่วมมือกับตำรวจโรงพยาบาลโรงเรียนและบ้านพักคนชราเพื่อรื้อค้นเอกสารเก่าจากนั้นมีหลายสิทธิ์หลายร้อยกรณีของเด็กที่ไร้รากไม่มีเอกสารหรือเคยเป็นเหยื่อในครอบครัวอุปถัมภ์ได้รับการเชื่อมโยงกับญาติพี่น้องที่แท้จริงหรืออย่างน้อยได้รับสิทธิ์ในการมีชื่อและสิทธิ์ในการมีชีวิตที่เป็นของตัวเอง ส่วนที่ดินหลังบ้านลุงประเสริฐสถานที่ที่บ่อน้ำเคยถูกถมทับเงียบๆมานานถึงสองทศวรรษบัดนี้กลายเป็นสวนรำลึกที่สงบงามภูมินลงมือปรับพื้นที่ด้วยตัวเองถอนหญ้ารกล้อมรั้วหินเล็กๆรอบบริเวณและปลูกดอกเบญจมาศสีขาวให้ทั่วดอกไม้ที่แม่เขาเคยชอบกลางสวนมีแผ่นหินแกรนิตสีเทาตั้งอยู่แกะสลักข้อความสั้นๆแต่สะเตือนใจทุกคนที่เดินผ่าน แด่แม่ที่ไม่มีโอกาสได้เอ่ยคำใด ทุกปีในวันครบรอบที่พบความจริงภูมินจะมาจุดธูปและวางช่อดอกไม้สดไม่มีคำปราศัยไม่มีกล้องถ่ายรูปไม่มีฝูงชนมีเพียงเขาและท้องฟ้าที่เงียบงันสถานที่ซึ่งในที่สุดแม่ของเขาได้ถูกเรียกด้วยชื่อจริง และในที่ตรงนั้นความเงียบไม่ใช่สิ่งที่ปิดบังความผิดอีกต่อไปแต่คือจุดเริ่มต้นของการเยียวยา บ่ายวันนั้นท้องฟ้าเชียงใหม่ย้อมด้วยแสงสีทองอ่อนแสงสุดท้ายของวันส่องผ่านหมู่มวลดอกเบญจมาศในสวนรำลึกเงาทอดยาวบนทางเดินหินภูมินกำลังกวาดเศษใบไม้รอบแผ่นหินวางกิ่งดอกเฟื่องฟ้าแห้งเพิ่มอีกนิดแล้วก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆจากด้านหลัง เขาหันกลับไปเด็กหญิงคนหนึ่งอายุราวสิบขวบสวมชุดนักเรียนประถมมือถือกระดาษพับไว้แน่นยืนอยู่หลังรั้วดอกไม้ดวงตาของเธอมีบางอย่างที่เหมือนเขาในวันวานลังเลแต่แน่วแน่ พี่คะเธอเรียกเสียงเบาราวลมพัด ภูมินเดินเข้าไปใกล้ค่อยๆนั่งลงให้อยู่ในระดับสายตาเดียวกันมีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ เด็กหญิงเม้มปากแน่นและถามคำถามหนึ่งที่ทำให้เขาชะงักนิ่ง แม่หนูก็เคยหายไปเหมือนกันหนูจำหน้าแม่ไม่ได้แล้วทุกคนบอกว่าแม่ไปไกลแต่หนูไม่เชื่อพี่พี่คิดว่าหนูจะหาแม่เจอไหม ภูมินไม่ตอบทันทีเขามองลึกเข้าไปในดวงตาของเด็กคนนั้นก่อนจะค่อยๆยกมือขึ้นวางที่อกข้างซ้ายเหนือหัวใจของเขา ถ้าน้องยังจำแม่ได้เขาพูดน้ำเสียงทุ้มแน่นถ้าน้องไม่หยุดเรียกชื่อแม่แม่จะได้ยินแน่นอนต่อให้ผู้ใหญ่เงียบต่อให้เอกสารหายต่อให้ทั้งโลกหันหลังให้แต่ความจริงไม่มีวันตาย เด็กหญิงบีบกระดาษในมือแน่นขึ้นแล้วส่งให้เขามันคือภาพวาดลายเส้นยังสั่นไหวแต่เต็มไปด้วยความตั้งใจรูปผู้หญิงคนหนึ่งใส่เสื้อสีเหลืองยืนอยู่หลังประตูที่พร่าเลือนด้านล่างสุดด้วยลายมือเด็กๆยังไม่มั่นคงมีเพียงสี่คำสั้นๆหนูรอแม่กลับ ภูมินไม่พูดอะไรอีกเขาเพียงแค่พยักหน้าโอบไหล่เด็กเบาๆและในชั่วขณะนั้นท่ามกลางสวนที่เงียบงันเขารู้ว่าการเดินทางของเขายังไม่จบลงเพราะยังมีเด็กอีกมากมายที่ยืนอยู่ริมปากบ่อของชีวิตเฝ้ารอฟังเสียงสะท้อนกลับจากใต้ดินลึก